รอ ชุดจากพี่แต้มสีแต่รอนานแล้วเมื่อไหร่จะมาหนูก็ ไปโรงเรียนจนมานี่แล้วก็ยังไม่ได้ รอยังไม่ได้ดูเลย
เอา มีเรียมว่า
เดี๋ยวใครรอใครนะ ใครรอใคร หนูไปโรงเรียนเพิ่งมานะนี่มานั่งรอเนี่ยเอาชุดมาให้รอเนี่ย อ่ะลองเบิ้งเนี่ยกับตื่นเต้นกันยังเป็นกันพี่น้อง
ว่าเห็นกัน
อันนี้คือชุดคอนที่น้องจะใส่ในคอนเสิร์ตนะฮะแกะเลย
ตัด ตรงนั้นเดี๋ยวพี่ตัดให้
อ่ะ
เราจะมาเปิดครั้งแรกนะนี่ส่งมาจากกรุงเทพนะครับขอบคุณร้านป้าหมายด้วยนะครับ ร้าน
เคยใส่เสียไปชุดเพชรนี่
เคยค่ะเป็นชุดเพชรลำเพลิน
ชุดเพชร อ๋ออันนั้นเป็นของลำเพลินอันนี้เป็นชุดเพชรหนักประมาณ10
อันเป็นชุดเพชรเลยนะนี่
กว่าโลอ่ะอันนี้ชุดเด็กน่าจะประมาณ10 โลชุดผู้ใหญ่เกือบ20
นี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันยังไม่ได้ดูเหมือนกัน
ชุดที่ครูชินจังจะใส่อ่ะประมาณ20ป้าตื่นแห้ง
หนูใส่ของผู้หญิง
ว้า
ว้า
ได้นะ
หนูเป็นพระเอกน้อยโลก
ว้าว
เอาเปิด แล้วลองเลยนะ
ว้าวเฮ้ยหัวก็ตา
เอา
หัวก็ตาหัก
หัวมอนเนี่ยพี่น้องเนี่ยหัวมอนเนี่ย
ตอนนั้นใส่ประมาณ ของผู้ใหญ่
โอ้อันนี้ของเด็กเลย
ของเด็กเลย
เอาลองเอาเสือมาใส่เบิ้ง
ว้า
วสีชมพูเลยทุกคนแม่ขาดูสิ
น่ารักมาก
โอ้ย
น่ารักมาก
คือที่เขาคีนเนาะ
เอาลองสวมเบิ้ง
กางเกง
ชุดจิ๋วไอ้สู
ตัวหน่อยก็คือ
เอาลองใส่เบิ้ง ใส่กางเกงก่อน
ไม่เคย
เอาลองสวมเบิ้ง สวมเลย ลองเบิ้ง
อันนี้ก็จะคับนิดนึงว่ามีกางเกงซ้อน
แต่ว่าเอวแอบหน่อยอยู่ดิ
หนูเอว20
แต่ว่าแกว่าแกวัดมาพอดีนะ
นึกเลยปะ
ได้เห็นว่า
มันมีซ้อน
ได้ปะ ได้ไหม
อันนี้เอา1 2 3ฮึบ
ฮึบ มาล่ำก็ใส่วิธีแบบนี้ละ
เอาหมดสิเอาแปะก่อน
เปิดก็ได้นี่แปะมัน เขาขี้ไงนี่นี่
ปื๊ดชุดหวานแห้ง ไม่หมดเอาของนี้
สีกันสวยนะ
หวานมากสอนรามน้ำเพชรตอนเด็กไหมนี่ พี่แบงค์ตอนเด็กไหมนี่
หวาน
หวานมากป้าสู ปั่นจับบัตรเอา บอกให้ใส่ไปซื้อปลาไม้อยากจัดมาให้เลย
เอา หมดทุกก็เลยเอาไปเป็นเวทีคอนเสิร์ตแล้วบอก
นะ
แต่ว่าตรงนี้อยากจะเตะบอก
ใส่
แต่ว่ามันติดหักได้ลูก
จะหันจักหน่อยเด้อ
โอ้ my god
แอนมาแอนหลังมา
แอนหลัง
แอนหลังมาจักหน่อย
เออมันแอนหลังตรงมันดัดหลังใช่
โอ้ป้า
นี่แหละ
มันก็เลยนะ
ปาด
พอเสียวพอดี
ต่อเดียวว่าดี
พอดีให้ อันนี้จะเป็น feel เครื่องประดับนะฮะก็จะมีทั้งแผงคาง มียังไงมัน
แผงขามัดหัว อันนี้ก็จะเป็นที่พันไอ้มัดกางเกง
ตุ่มหุ่นเนี่ยก็มีเหมือนเออก่อนเรามาดิเอารับได้ก่อนมากันนะ รับมากันนะ
ไม่ได้
ตา
เต้ยเต้ยเต้ยไหมเต้ยเต้ย
จะมาเปิด
เต้ย
เออ
เพลงบิวเพลงบิวจี
สัญญาคงเป็นแค่ลมปากไปบอกว่ารักไปบอกว่า ยังจำอารมณ์ที่บอกว่าคิดว่าสิมาหลอกไปเยอะมาหลอกไปตา บทเข้ามาแล้วก็มาไปเปลี่ยนมาหลอกไปลงเพราะเปลี่ยนจะเหรียญพกกิชา ก็มาเติมตา ก็มาเติมน้ำตาจบในการบอกลานั่งน้ำตา
เอาละเอาดิ ให้แม่แม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปในกลุ่มเด้อ
อย่าลืมซื้อบัตรนะคะ
ครับ
ไม่ใช่ EP 9นะคะ
เดินตามเส้นทางพี่นะคะ
ใช่ครับ
แล้วจะแปะลิงก์ไว้ด้านบนหัวคลิปนะคะ ป้าเป็นครั้งแรกวะนี่เพราะว่าเคยเห็นแต่น้องใส่ชุดลำเพลิน
เหมือนงูเหลือมรัด
เราเคยเห็นแต่น้องใส่ชุดลำเพลินเพราะว่า
ไม่ได้หายใจออกลูกคนนี้
อันเนี้ยคือหมอลำขอนแก่นของจริงแบบนี้แมน
หมอมอนเพื่อของเด็กด้วยนะครับแล้วพี่น้องซื้อบัตรซื้อตัวแล้วก็ขอบคุณเรื่องพี่น้องเด้อนะครับอ่ะบ๊ายบายครับลูกบ๊ายบาย
เหลือสีชมพูเลยเฉพาะ